สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอ้อมจิตอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา คอมพิวเตอร์นะคะ วิทยาการคำนวณเนาะสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูให้เด็กๆทำใบกิจกรรมมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า วันนี้นะคะ เราจะ ทำกิจกรรมอะไรต่อบ้าง แล้วก็มาดูเฉลยเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะ ทำแบบ แบบทำใบกิจกรรมเนาะ ของบทที่สามยืนงงในดงไพรนะคะ ใครที่ยังไม่ส่งคุณครูนะคะ ให้ส่งมาด้วยนะคะ ครูก็ทยอยตรวจเรื่อยๆนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ใบกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่งนี่ก็คือ ผิดนะคะ โทรศัพท์หาเพื่อนๆเนี่ย ทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วเนาะ ข้อสองนะคะ ใส่เครื่องหมายลบก็คือเป็นหน้ากิจกรรมที่ไม่มีผลเนาะไม่มีผลต่อแบตเตอรี่วางไว้ตากแดดนะคะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรเนาะ ส่วนข้อสามถูกต้องนะคะ ลดความสว่างของหน้าจอนะคะ เป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะคะ ข้อสี่นะคะ ปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อห้าก็ผิดนะคะ ดูวิดีโอออนไลน์เนี่ยแบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วเนาะ ข้อหกก็ผิดนะ จะจะเล่นบ่อยๆ แอปพลิเคชันแต่งรูปก็ต้องเปลืองแบตอยู่แล้วลูก ส่วนข้อเจ็ดนะคะ เราเปลี่ยนแค่เคสโทรศัพท์เนาะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ ลบไฟล์นะคะ ออกครึ่งก็ไม่ได้ผลอะไรกับแบตเตอรี่ ข้อเก้าถูกต้องเนาะ ปิดระบบสื่อสารแบบบลูทูธเพราะว่าก็ทำให้เปลืองด้วย ข้อสิบนะคะ ถูกต้องนะ เปิดโหมดประหยัดแบตเตอรี่ ข้อสิบเอ็ด เขย่าโทรศัพท์เบาๆนี้ไม่มีผลเนาะ ข้อสิบสองนี่ ผิดนะคะ เพราะว่า ใช้ระบบนำทาง จี พี เอส เนี่ยก็เปลืองอยู่แล้วเนาะ ต่อไปมาดู ใบกิจกรรมที่ สามจุดสอง นะคะ ครูจะบอกข้อถูกก่อนนะคะ ข้อสองนะคะ ข้อสองนี่ก็คือถูกนะคะ ถ่ายเซลฟี่ หน้าทุ่งดอกทานตะวันเนาะ ต่อไปข้อห้าค่ะ การลอกไฟล์รูปภาพจากสมาร์ทโฟนลงเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อหน่วยความจำเต็มก็ถูกต้องเนาะ เกี่ยวกับการใช้งานสมาร์ทโฟนนะคะ และก็คอมพิวเตอร์เนาะ ส่วนข้อเก้านะคะ ก็คือวางแท็บเล็ตบนขาตั้งระหว่างศึกษาบทเรียนออนไลน์นี่ก็คือถูกต้องนะคะ นอกนั้นก็ผิดหมดเนาะ เด็กๆไปศึกษาเอานะ เดี๋ยวครูไปอย่างเร็ว ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม เนาะ โดยดูวิดีโอกับคุณครูอ้อมจิตไปนะคะ ที่วันนี้นะคะที่คุณครูจะให้เด็กๆดูวิดีโอการทำใบกิจกรรมอันเนี้ย เพราะว่าเราไม่ได้มา เจอของจริงเนาะ ในเรื่องของ เครื่องฉายภาพนะคะ หรือภาษาอังกฤษว่า โปรเจคเตอร์เนาะ เด็กๆไม่ได้มาเจอของจริง เพราะว่าไม่ได้มาเรียนจริงเนาะ เด็กๆเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูก็จะ อ่าเฉลยนะคะ เฉลยให้เด็กๆดู แล้วก็เด็กๆก็จะรู้ว่าคำตอบที่ได้มา มาจากไหน ทำไมถึงตอบข้อนี้เนาะ ในใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม เขาบอกว่า ให้นักเรียนนะคะ คำชี้แจงนะคะ สายสืบไอทีเนาะ ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลของเครื่องฉายภาพโปรเจคเตอร์ จากนั้นพิจารณาการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ต่างๆ ในภาพด้านล่างแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ เครื่องฉายภาพอันนี้นะคะเด็กๆ จะมีที่ห้องคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมจริงๆมาเด็กๆมาดูของจริงได้นะคะ เครื่องฉายภาพนะคะจะประกอบด้วยนะคะ สวิตช์เปิดปิดนะคะ มีสายไฟเนาะ สวิตช์เปิดปิด มีสายไฟนะคะ สายไฟนะคะ แล้วก็สายสัญญาณนะคะ สายสัญญาณอยู่ตรงนี้เนาะ สำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ นี่คือส่วนประกอบของ เครื่องฉายภาพนะคะ เด็กๆมาสังเกตดูนะคะ อันนี้นะคะ รูปนี้นะคะ แทนสัญลักษณ์ A เนาะ รูปนี้สัญลักษณ์ B เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนสีก่อน รูปนี้สัญลักษณ์ C รูปนี้สัญลักษณ์ D รูปนี้สัญลักษณ์ E รูปนี้สัญลักษณ์ F นะคะ แต่ละรูปจะมี สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปเนาะ คุณครูลบออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะงงเนาะ ทีนี้นะคะคำถามนะคะ เขาบอกว่า ข้อหนึ่ง เมื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ตามภาพแล้วพบว่ามีภาพปรากฏบนจอ คอมพิวเตอร์ แต่ไม่ปรากฏบนจอที่ฉายเครื่องฉายภาพ และไม่มีเสียงออกลำโพง ให้นักเรียนพิจารณาว่าตำแหน่งที่ วงกลมในภาพแต่ละจุดจำเป็นต้องตรวจสอบหรือไม่ ถ้าตรวจสอบจะตรวจสอบอย่างไร ให้ทำเครื่องหมาย ถูก ลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าผลการพิจารณานะคะ จุด A นะคะ จุด A เดี๋ยวเด็กๆไปดูจุด A กัน จุด A คือนี้เนาะ เป็นรูปของอะไรคะเด็กๆเมาส์นะคะ ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอยู่แล้วนะคะ ต่อไปจุด B นะคะ เรามาดูจุด B กัน จุด B คือจุดนี้นะคะ สังเกตนะคะ เป็นสวิตช์ของลำโพงถูกไหมคะ เขาก็มีคำถามอยู่แล้วว่าสวิตช์ลำโพงใช่ไหม อ่าเกี่ยวกับเสียงลำโพงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องตรวจสอบค่ะ ดูสวิตช์ ที่ลำโพงว่าเปิดอยู่หรือไม่เนาะ ต่อไปมาดูจุด C กันนะคะ จุด C นี่นะคะ เป็นโคมไฟนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบอยู่แล้วไม่เกี่ยวข้องเนาะ ต่อไปจุด D อ่ะเด็กๆกลับมาดูจุด D นะ จุด D คือจุดนี้นะคะ ต้องตรวจสอบนะคะ ดูว่าปลั๊กไฟของเครื่องฉาย ภาพแน่นหรือไม่นะคะ เพราะมันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์นะคะ โอเค เราไปจุด D แล้วเนาะ ต่อไปจุด E นะคะ จุด E เด็กๆก็ดูหนังสือตามก็ได้นะคะ เพื่ออาจจะตาลายเนาะเลื่อนไปเลื่อนมาจุด E นะคะ จุด E นะคะ จุด E ตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะ ต่อไปจุด F ค่ะ จุด F ก็ ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบนะคะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับ โปรเจคเตอร์เนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะ เมื่อตรวจสอบจุดต่างๆตามข้อหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พบว่าลำโพงมีเสียงดังชัดเจนแสดงแสดงว่าเราเปิดสวิตช์แล้วนะ แต่ปัญหาอยู่นี่ค่ะลูก เครื่องฉายภาพยังใช้ไม่ได้อีกนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลม รอบจุดต่างๆอีกสามจุด ที่ควร ตรวจสอบเพิ่มเติม พร้อมเขียน อักษร x y z นะคะ กำกับไว้และเขียนอธิบายด้านล่างว่า จะต้องตรวจสอบอย่างไร เดี๋ยวเราขึ้นไปกำหนดจุดก่อนลูก เราก็จะต้องกำหนดจุดตรงนี้แหละ ตรงโปรเจคเตอร์นะคะ x y z นะคะ ดูดีๆนะคะ x จะเกี่ยวกับสวิตช์เนาะ y นะคะ สายสัญญาณที่ต่อกับโปรเจคเตอร์แล้วก็ Z สายสัญญาณที่ต่อกับคอมพิวเตอร์เนาะ เรามาดูนะคะ จุด X นะคะ อ่า ที่คุณครูบอกเมื่อกี้เนาะ ก็ต้องตรวจสอบว่า สวิตช์เครื่องฉายเปิดอยู่หรือไม่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องฉายยังใช้ไม่ได้เนาะ ต่อไปจุด Y นะคะ จุด Y จุด Y กับจุด Z จำได้ไหมคะ จุด Y เมื่อกี้ครูอ้อมบอก จำไม่ได้เดี๋ยวเลื่อนขึ้นไป จุด Y นี่ค่ะลูก นะคะ จุด Y จุด Z นะคะ โอเคนะ Y กับ Z นี่จะเกี่ยวกับสายต่อสัญญาณเลย ต่อมาที่โปรเจคเตอร์กับคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นแล้วสองอย่างนี้จะต้องตอบเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ จุด Y ก็ต้องตรวจสอบนะคะ ดูว่าสายสัญญาณมีการเชื่อมต่อหรือไม่ จุด Z ก็เหมือนกันค่ะ ดูว่าสายสัญญาณมีการเชื่อมต่อหรือไม่นะคะ ต่อไปจุด Y นะคะ ถ้าเชื่อมต่ออยู่ ก็ตรวจสอบว่าสายสัญญาณเนี่ยเราอะเสียบเข้าไปแน่นหรือเปล่านะคะ จุด Z ก็เหมือนกันค่ะ จุด Z ที่เขาต่อจากอะไรลูก ต่อไปที่คอมพิวเตอร์เนาะโน้ตบุ๊กเนาะ ก็ต้องตรวจสอบเช่นกันเนาะ ต่อไป ถ้าตรวจสอบตามข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วนะคะ เครื่องฉายก็ยังไม่ติดอาจต้องเปลี่ยนสายสัญญาณเนาะ สายสัญญาณอาจจะเสียหรือว่าหลวมนะคะ หรือว่าไฟอาจจะไม่เข้าก็ได้นะคะ ก็คือเสียนั่นเองนะคะลูกเหมือนกันนะคะ มีทางเดียวค่ะลูก ต้องเปลี่ยนนะคะ ต้องเปลี่ยนสายสัญญาณเนาะ อ่ะ โอเคนะ วันนี้นะคะเด็กๆทำใบกิจกรรมเนาะ สามจุดสาม นะคะ หน้า ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ ทำมาส่งคุณครูนะคะ ไม่ต้องสร้างอัลบั้มใหม่เนาะ ส่งในอัลบั้มเก่าที่เป็นชื่อนักเรียนนะคะ แล้วก็ไม่ส่งในอัลบั้มของเพื่อนด้วยนะคะ งานเก่านะคะครูจะทยอยตรวจเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ส่งก็ส่งมานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปเช็คชื่อคุณครูตามลิงก์ที่จะส่งให้ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ